สวัสดีครับ ผมหม่อมถนัดหิวนะครับ ตอนนี้ผมกลับมา ถ่าย คลิปกินจุนะครับกับอาหารจานยักษ์นะครับ นะครับว้าวจานยักษ์นะครับ นี่คือจานยักษ์ที่ผมกิน ข้าวนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะครับ อาหารเช้า ปลาจาระเม็ดทอดกรอบ ไก่แก้ว หมูผัดผักกูด น้ำมันหอย หมูผัดเห็ดชิเมจิ ผัดเผ็ดหมูป่า อ่ะนะครับ อ่ะกับข้าววันนี้นะครับ ที่ผมจะถ่ายคลิปกินจุ นะครับ โดยมีหมูผัดผักกูดนะครับ ชิมซิรสชาติเป็นอย่างไร อืม อร่อย หมูผัดเห็ดหมูผัดเห็ด หมูผัดเห็ดติดใจ หมูผัดเห็ดเนี่ยผมชอบกินหมูผัดเห็ด ไปกับข้าว นี่ครับ อันนี้ก็คือผัด หมูผัดเห็ดนะครับ หมูเนี่ยครับ เป็นหมูสามชั้นนะครับ ก็ เวลาเนี่ยครับ อันนี้นะครับ มื้อเช้าที่ผมกินหมูสามชั้น ผัดเห็ดชิเมจิเนี่ย ก็เป็นหมูสามชั้นนะครับ หมู ผัดผักกูดก็เป็นหมูสามชั้นเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าหมูสามชั้นเนี่ย มันก็มีคอเลสเตอรอลเช่นเดียวกันนะครับ รับประทานแค่พอดีพอดีแล้วกันนะ อ่ะนะครับ เราจะมาจับเวลากินกันเลยนะครับ นะครับ
Three, two, one, go!
Remix by ดี เจ บัสแดนอีสาน
หมูผัดเห็ดชิเมจิเนี่ย ผัดเห็ดเนี่ยรสชาติก็จะไม่เค็มจัดแล้วก็มันออกเค็มๆจืดๆเหมือนผัดจืดทั่วไปนะ นี่ครับอร่อยดีนะครับเค็มหวานเค็มจืดกำลังดีนะครับอร่อยดีนะครับรสชาติกำลังดีนะครับหมูผัดเห็ด
A minha amiga Fran desce com o dedinho na boca, louca, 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 louca. A minha amiga Fran desce com o dedinho na boca, louca, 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 louca. A minha amiga Fran desce com o dedinho na boca.
นี่ครับไก่แก้วอร่อย นี่ครับอาหารอร่อยที่ผมชอบกินเนี่ยมันหายากมากเลย นะ ว้าว เออ
Ela bebe, fica alegre, essa é minha amiga Fran. A minha amiga Fran desce com o dedinho na boca, louca, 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 louca. A minha amiga Fran desce com o dedinho na boca, louca, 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 louca. A minha amiga Fran desce com o dedinho na boca.
นี่ครับอย่างอร่อยเลยนะ เนี่ยหมูสามชั้นเน้นๆ
Minha amiga Fran desce com o dedinho na boca.
ครับปลาจาระเม็ดไก่แก้วมีชิ้นเดียวอร่อยนะฮะ เนี่ยของอร่อยมันหายาก ของอร่อยอ่ะมันกินได้ยาก เนี่ยรู้ป่ะของอร่อยหยุดไม่อยู่
Jeito instigante, Sair da rocha lança, ela bebe e fica solta, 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 solta.
A minha amiga Fran desce com dedinho na boca, louca, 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 louca. A minha amiga Fran desce com dedinho na boca, louca, louca.
ก็อาหารเช้าอร่อยที่สุดนะครับ วันนี้ก็มีผัดเห็ดนะฮะผัดกูด ปลาทอดนะฮะไก่แก้วแล้วก็ แกงหมูป่านะ โอเคครับจะหมดแล้วครับ